สวัสดีครับทุกคนพบกับช่อง ChinAnn Always นะครับวันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนทำลูกองุ่นนะครับโดยที่จะเริ่มตั้งแต่การใส่ปุ๋ยบำรุงต้นเลยนะครับผมเนี่ยปลูกในกรุงเทพยังสามารถทำลูกได้หมายถึงลูกองุ่นนะครับทุกคนก็ทำได้เช่นกันครับไม่รอช้านะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าผมจะทำยังไงบ้างนะครับจะดูว่าจะมีผลออกมาให้เราชื่นชมหรือเปล่านะครับ ครับวันนี้เราก็จะมาพรุนกิ่งองุ่นกันนะครับการพรุนกิ่งองุ่นนี่ก็คือการตัดแต่งกิ่งองุ่นนั่นเองเพื่อให้เขาเนี่ยออกช่อดอกมานะครับก็ก่อนที่เราจะพรุนกิ่งเนี่ยเราต้องรอให้ฝนหยุดก่อนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยจะไม่รดน้ำเขาประมาณอย่างต่ำนะครับประมาณ2สัปดาห์แต่เมื่อวานพอดีช่วงนี้ฝนยังไม่หมดนะครับแต่วัยรุ่นที่บ้านใจร้อนนะครับเขารีบตัดไปก่อนนะครับตัดออกไปเยอะเลยจะเห็นจากด้านหลังผมตรงนี้นะครับ เหลืออยู่หย่อมหนึ่งก็ไม่เป็นไรไหนๆทำแล้วเดี๋ยวผมก็จะพรุนให้หมดเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะออกผลไหมนะครับในรอบปีนี้เนาะโอเคครับ ก็ทำการพรวนกิ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกิ่งสีเขียวๆเนี่ยแทบจะไม่เหลือเลยนะครับเพราะว่าตาเขายังสะสมอาหารได้น้อยครับสังเกตตาเขามันจะยังเล็กๆอยู่ถ้าเป็นกิ่งเขียวแต่ถ้าเป็นกิ่งแก่เนี่ยมันก็จะปูดๆนูนขึ้นมาหน่อยอย่างเงี้ยครับก็พร้อมที่จะแทงช่อดอกเนาะก็หลังจากที่เราทำการพรวนกิ่งไปเรียบร้อยแล้วครับการให้น้ำนะครับหลังจากนี้ก็เริ่มให้น้ำได้ครับแต่ว่าต้องค่อยๆให้นะครับเขาเรียกว่าการโชยน้ำครับก็คือเป็นการค่อยๆให้น้ำทีละน้อยครับเพิ่มไปเรื่อยๆครับหลังจากนี้หลังจากผ่านไปประมาณ
Okay.
1-2 สัปดาห์นะครับเขาก็เริ่มแตกยอดแตกตาออกมาแล้วนี่ครับมันเห็นแวบๆแล้วเขาเริ่มแตกช่อมาแล้วนี่ครับประมาณ1เดือนก็จะเริ่มออกดอกนะครับแทงช่อแล้วก็ติดผลแล้วเป็นเม็ดเล็กๆอย่างนี้ครับนี่ไม่ได้ยืดช่อนะครับตามธรรมชาติ ปีนี้ได้น้อยมากเลยเพราะว่าก่อนหน้านี้มีตัดไปรอบหนึ่งแล้วมันก็แทงช่อออกมาแล้วประมาณ 5-6 ช่อครับพอตัดอีกทีก็เลยได้แค่นี้เองนี่พวงนี้ ครับและนี่ครับก็คือองุ่นที่หลังจากพรุนกิ่งประมาณเดือนครึ่งถึง2เดือนนะสังเกตว่าลูกเริ่มจะใหญ่แล้วนะครับแต่ว่านี้ผมยังไม่ได้คัดผลนะครับจริงๆอาจจะต้องตัดผลที่มันเล็กๆออกนะครับเพื่อไม่ให้พวงมันแน่นนะครับแล้วก็บางลูกที่มันเป็นโรคหรืออะไรเงี้ยครับต้องรีบเอาออกแต่ว่าผมกะว่าจะปล่อยไว้เงี้ยแหละครับเพราะว่าทุกปีก็จะมีนกมาช่วยกินนะครับก็เลยต้องกะว่าจะปล่อยไว้ให้เขากินเนี่ยแหละมาทุกปีครับเขามาทำรังอยู่เรื่อยรอกินองุ่นผมเนี่ยครับจริงๆต้องตัดพวกลูกเล็กๆนี้ออกนะครับเพื่อให้ลูกอื่นเนี่ยมันสมบูรณ์แล้วก็พวงไม่แน่นจนเกินไปนะครับแต่อันนี้ผมก็ปล่อยทิ้งไว้เลยครับไม่เป็นไรก็หลังจากที่เราพรุนกิ่งแล้วนะครับก็ไม่ได้ให้ปุ๋ยหรืออะไรนะครับรดน้ำอย่างเดียวไม่ได้ยืดช่อไม่ได้อะไรด้วยนี่ตามธรรมชาติเลยครับนี่นะครับก็องุ่นประมาณ3เดือนได้ละน่าจะประมาณนั้นนะเราก็เริ่มลูกใหญ่แล้วเหมือนกันนะครับ
ครับตอนนี้นะครับองุ่นเราก็กำลังจะเข้าสีนะครับ ก็คือเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีม่วงนะครับจริงๆก็ควรเอากระดาษหรือถุงมาห่อไว้นะครับจะได้ผิวสวยๆ
องุ่นเราหมดไปแล้วผมมาไม่ทันนะครับพอดีช่วงนี้งานที่ทำงานยุ่งมากเลยก็คือถ้าผลเริ่มเข้าสีนะครับจนม่วงหรือดำแล้วนะครับ ก็จะเสร็จนกนะครับหมดไปเกือบทุกพวงนะครับแต่ละพวงก็จะเหลืออย่างละนิดอย่างละหน่อยนะครับพอเริ่มสุกปุ๊บนกเขาก็จัดการเลยแต่รอบนี้เห็นคุณป้าบอกว่ามีกระรอกมาแจมด้วยนะครับ ก็จริงๆแล้วผมปลูกองุ่นไว้เพื่อแค่ พรางแสงถังเก็บน้ำประปาของผมนะครับเพราะว่าตอนหน้าร้อนเนี่ยแดดมันจะลงแล้วมันจะร้อนมากเลยและอีกอย่างหนึ่งนะครับก็เพื่อ พรางแสงนะครับให้ห้องน้ำผมเย็นขึ้นเนาะ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยตอนบ่ายแก่ๆเนี่ยห้องน้ำผมจะร้อนมากเลยแต่บังเอิญว่าพอปลูกไปปลูกมาครับองุ่นดันออกลูกเฉยเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ โชว์รูปให้ดูนะครับว่าที่ผมเคยปลูกมาแล้วได้ทานหน้าตาเป็นยังไงเนาะ อันนี้เป็นองุ่นอินทรีย์ 100% เลยนะครับเพราะว่าผมปลูกเองกับมือผมไม่ใช้เคมีเลยแล้วก็ไม่ใช้สารฆ่าแมลงหรือว่าสารเคมีใดๆเลยนะครับ
ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับมีคำถามสงสัยก็คอมเมนต์พูดคุยใต้คลิปได้เลยนะครับแต่ต้องขอออกตัวก่อนนะครับว่าผมไม่ได้ผู้เชี่ยวชาญเนาะแต่ถือว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์กันละกันนะครับโอเคฝากเพื่อนๆกดไลค์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปอย่างผมด้วยนะครับผมครับ